ปิดบังหน้าตาอยู่
ว้าขั้นอีกขั้นดำอีกเตรียมตัวขั้นดำ ครับเนี่ยเกี่ยวดูดแล้วนะครับเด้อนี่ครับดูดแล้ว ครับดูดเขาแล้วครับอยู่ทงไฮทงหน้านะครับเนาะ บรรยากาศครับผม ครับทงไฮทงหน้า โอ้ท่านเกียร์กอบพ่อเด็กเกียร์กอบ โอ้สวัสดีครับได้พักยังพักยังนั่น
ผักขะแยงจ้า
พักกระแยงว้าด คืองามแท้
งามอยู่
เด้เอายืนมึงเบี้ยงทะเบียนพ่อมาเห็นทะเบียนพ่อฟังนี่ว่าฟังนี่โอ้ โอ้เมื่อคืนนี่ฝันว่ายังไงก็เมื่อคืนนี่
อ๋อฝันว่าเจ้าของตาย
ฝันว่าเจ้าของตาย
แม่น
โอ้
คนมาเอาว่าสั่นแสงแวบไปโลด
ที่
ให้ว่าสั่น แล้วบัดนี้คิดนำลูกว่าเฮ็ดจังได๋ลูกข่อยบ่ทันได้ใหญ่ลูกข่อยเขาแค่14 ปีอีหยังเนี่ย
ที่
ปลาควันพ่อหน่อยครับ
ป่าได้ฮอดป่าแสดงว่า7กับ8มามื้อนี้ครับแนวทางลูก14ปี
14 ปี 14 ปีคือแต่นำลูกชาย
โอ
ลูก้ข่อย14 ปีพาข่อยขึ้นเมื่อส่งก่อนข่อยบอกลูกข่อยก่อนพาข่อยขึ้นเมื่อส่งว่าซั่น
ครับนางน้อยหอบยังอย่าพอไป เขาพี่ดู หอบยัง
อันนี้แม่นปลา
อันนี้ปลาโอ้กระแย่งไม่หอดห่วงเขาโอ้ปลากระแย่งเต็มไม้เต็มมือนางน้อยก็ได้
ปลาหลายๆ เอาปลาเข็งน้อยแกงใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักกะแยงหอมๆเข้ากันบ่
เออ เอาโอเคครับ ครับนางน้อยก็ได้เต็มไม้เต็มมือเลยครับ
จ้า
ครับแล้วก็ของ ตีความฝันมาอย่างไร
ตีความฝันว่าไหนติคันแม่นสิตีก็สิ14ซั่นก็ขอก็อายุ43 ปีติ
ฝันว่าเจ้าของตาย
ตายคักตายแน่แม่น
43 ปี แล้วก็ตี14 โอ้แล้วก็40อย่าลืมเด้อ
แม่น เพราะว่า ตายบ่
เจ้าของตายเด้
โอ
แล้วก็
้
เจ้าของเป็นแม่ยิ่ง
โอ
ค้รับ40จังซี่เนาะ
จ้ะประมาณนั้นล่ะเนาะ
140ไป
คือ
ครับผมหรือว่า 014ครับ
แม่น แต่ว่าคือในตัวเดียวลูกคือน้ำลูกชายลูกชายข่อย14 ปีนึงข่อยเฮ็ดจังได๋พาข่อยมาส่งลูกชายข่อยก่อนลูกชายข่อย14 ปีมันบ่ทันได้ใหญ่อยู่ข่อยว่า
เออครับ
คือน้ำลูกให้ อันเฮ็ดเท่านั้นพุ่นนี่แอดเฮ็ดอัน
ครับผม
หมอกระทะทองแดงพุ่นน่ะ
โอ้เห็นหอนหมอกระทะทองแดง
เพิ่นพาไปน่ะคนหลายแห้งหลาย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 อีหลี
เออ
เห็นข่อยว่าแต่ว่าข่อยบ่ทันได้ไปฮอดหมอกระทะทองแดง
ที่ก็ได้ไปฮอดหมอกระทะ
เดี๋ยวเห็นญาติอยู่ถ่าเด้อพาข่อยมาส่ง
โอ้คือได้กลับขึ้นมาครับบัดนี้
สารจังไหนว่าเพิ่นว่าข่อยว่าข่อยอันเจ้าไปเบิ่งบ้านเลขที่ไม่ดูเจ้าเอาข่อยมาผิดบ้านบ่
โอ
เจ้าเอาข่อยมาผิดวันที่บ่อันเจ้าไปไล่เบิ่งชื่อไม่ดูตะกี้ข่อยนามสกุลอันนี้บัดนี้ข่อยนามสกุลนี้ข่อยว่าจังซี่นะ
้ ดี
ไปเบิ่งเดี๋ยวข่อยสิไปเช็คเบิ่งให้ซั่นเพิ่นว่าก็เลยเสด็จตื่น
ดี โอ
สิไป้เช็คเบิ่งให้ใหม่ว่าซั่น
ครับ ครับผม
แต่ว่าให้อีหลีแต่ว่าตอนไปนี่แสง
โอ้แสดงว่าบุญที่เฮากำลังเฮ็ดกับปู่ชีปะขาวปู่ตาแล้วก็แม่ครูครับซอยเหลือ
ไปเลย บ่ อันแต่ว่าเว้าบุญบาปเด้ออันตอนที่เพิ่นพาแวะไปน่ะอันปู่ตาซอยแหน่ปู่ตาซอยแหน่ซั่นเอิ้นปู่ตาอยู่3
ครับ
เทื่อ
โอ้
อีหลีอันนี้
ที่ อันนี้ในความฝัน
ในความฝันน่ะปู่ตาซอยแน่ปู่ตาซอยแน่สั่น
ครับผม
เพิ่นมาพาไป
โอ
<laughs> ว่าได้อยากตาย
้ครับครับ ครับขอบคุณเจ๊กอบเป็นไรครับสวัสดีครับ
ปิดบังหน้าตาอยู่
ว้าขั้นอีกขั้นดำอีกเตรียมตัวขั้นดำ
อันดับเตรียมตัวอยู่เนี่ย
เขางามครับเขางาม ยกสูงกว่านี้ไม่ได้วะให้มันปิวออกไหม ว้าเขายังครับนี่เขายังนี่
ข้าวหอมมะลิ
เขาหอมมาดิโอ้ ยังมีก็ไม่ได้โอ้500 โลได้ป่ะนี่500
ไอ้
โลได้ป่ะนี่
แห้งแล้ว ลบเด้
เอ๊ ครับบรรยากาศ นางน้อยหันหน้ามาดู โอ้ เพิ่นมาสีเขามานี่ พ่อบัดนี้พ่อเบรกก่อนเบรกก่อน
แล้วเบิดแล้ว
ไปแล้วโอ
กันนะ
้ โอ้ นะครับทะเบียนรถนะครับเด้อมา ครับ สีเขามานี่โอ้เจ๊กอบถือเคียงไร <laughs> สี่ไม้ด้วย นางสี่ไม้ด้วย สี่ไม้เดี๋ยวนะ ครับ เป็นมักหลายสันว่า ครับโอเคครับ เอาบรรยากาศเนาะครับ
เอากันเนาะ
ปีละเทือนเนาะเจ๊กอบเนาะ ครับ
ได้กับบ้านนึงพอดี
ได้กับบานหนึ่งพอดีโอ้ได้รถหนึ่ง ได้หนึ่งเกวียน
หนึ่งคันรถ ได้อุ้มหนึ่ง อยู่หน้าได้สอง
ว่าเฮียดอกเอาพูดไม่กลางๆก็เฮีย
บ่เฮียบ่เฮีย โอ้ยตรงนี่แตนแบบนี้
ครับได้หนึ่งกระบะเลยครับเด้อ ได้ประมาณจากถุงเสียใจถุงน้ำตาลโอ้ถุงไอ้
30
30ตีไว้30ถุงนะครับเนาะ30ถุงปุ๋ยครับผมประมาณนั้น ประมาณ โอ้700 โลได้อยู่600 โล700 โล ครับไปแล้วครับอันนั้นรถเกี่ยวด้วยครับเด้อ รถเกี่ยว โอ้เอาไปทิศจอย กลับมาจากร้อยเอ็ดพุ่นนี่เนี่ยกลับมาสีเขาโดยเฉพาะบุญแล้วก็สิเมียสั่นว่า บุญวันที่10แล้วนี่เนาะ
ตั้งใจมาเข็นเขาโดยเฉพาะในคันเนี่ย
พี่
2146
มาจอดตอนเช้ายิ้ม
เมียน
มาแก้ทางแก้ทั้งเข็นจอดตอนเช้า <laughs> จองคิวเลยสั่นว่าจะมาแก้เขาไปปูจะเอาโชคไร
เออ มีคนนั่ง
จะได้โชคเนาะครับเนาะ นี่แหละครับลูกหลาน หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของนั้น
พูดไปใส่คันเฮาเขา
บ่เฮียดอกไปใส่ขั้นบุญก็ได้ครับผม เขาเตรียมเหล้าแต่เสียไปตากเลยป่ะนี่เอาไปลงรถเขาเลยครับไปมองลงรถเลย ครับมองลงรถเขาละเอารถเขาจอดมองไม่เอา ครับผม โอ้ กลับไปที่จอยเรื่องไปบ้านเนี่ย ถามมาแก3คัน แต่ว่าแกคันหนึ่งเนาะครับเนาะครับไปรถเกี่ยวไปแล้วครับบัดนี้ ครับรถเกี่ยวไปแล้ว ครับโอ้ คุณเจ๊กว่ากำลังหอบ อัน กำลังหอบไป ถุงปุ๋ยขึ้นรถครับ กับเสียทงอก ครับกำลังหอบถุงปุ๋ยขึ้นรถเนาะครับเนาะ ระวังรถเด้อ ครับได้สมใจเด้ โอ้เมื่อคืนนี่เก้กว่าเพิ่นฝันว่าเพิ่นสิไปแดนนรก เพิ่นไปเมืองนรก ได้ปลากระแยงความได้ปลาเข็งความปลาซิ่วความก้อยปลาซิ่วมาแรง สวย ปลาซิ่วได้วะน่ะ
ได้อยู่
เฮ้
นิดหน่อย
โอ้ยก้อยปลาซิ่วเดี๋ยวยิ้มก้อยปลาซิ่วสู้กิน ครับผม ครับฝันว่าไป เที่ยวแดนนรกว่าซั่นว่า ครับกำลังสิไปฮอดมอ เลยก็เลยขอยมพบาลไว้บอกว่าให้อ่านชื่อดีๆแนวซั่นว่า ครับให้อ่านชื่อดีๆว่าซั่นครับบ๊ายบายครับนางน้อยกำลังเอาปลาไปเนาะ ครับผม เรียกออกไว้เด้อปลาซิวเด้อ ครับผม เลยระลึกถึงปู่ตาซั่นปู่ตาซอยแหน่ซอยแหน่ได้เลยกลับขึ้นมาครับ อันนี้คือความฝันของเกียกรอบเนาะครับเนาะครับอาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำมื้อแลงก็ได้ครับช่วง ช่วง2 ทุ่มครึ่งครับค่ากับข้าวกับน้ำค่าก๋วยเตี๋ยวนะครับเนาะ ครับความฝันของเกียกรอบอาจจะเป็นค่ากับข้าวกับน้ำก็ได้ครับไปแล้วครับ2146ไปแล้วแก้เข่าเต็มขั้นรถไปแล้ว ครับแก้เข่าเต็มขั้นรถไปแล้ว4146นะครับเนาะแก้เข่าเต็มขั้นรถไปแล้วครับผมโชคๆมันๆครับผมFC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แหละครับขอให้โชคๆมันๆลำๆรวยๆ เสียทงอกกำลังสิไปคือกัน ครับผมเสียทงอกกำลังโอ้ คุณนะเพิ่นว่าสิมาแก้เขาบ่ได้แก้ซ้ำเอาไปเอาเขาลงรถ คือยิ้มเลยละ แก้สอบกับพ่อแล้ว
บอกไปแล้วบอกผู้นั้นน่ะ
ไปแล้วไปน้ำมอเตอร์ไซค์แล้ว เขาเบื่อรถใหญ่ เพิ่นว่าอยากขี่รถใหญ่ขี่มอเตอร์ไซค์ดีกว่า <laughs> ครับผมโชคๆมันๆลำๆรวยๆครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แอดไอสวัสดี FC ทุกทุกท่านทุกทุกคนค่ะ เป็นบรรยากาศค่ะหลังจากที่ เกี่ยวหรือว่ารถสีเขาเสร็จแล้วก็เป็นการตากเขาเนาะค่ะมาเบิ่งบรรยากาศค่ะ การตากเขาแต่ค่ะอย่าลืมแนวทางเด้อมื้อนี้ค่ะ แนวทางก็คือ 4106 ค่ะ และทะเบียนของไอทิจอยค่ะ ที่ขนเขามา ก็2146ค่ะ